เงี้ยหลังคาเฟียงดิ นี่ครับบ้านโบราณ ญี่ปุ่น เขาเรียกว่าหมู่บ้านอะไรนะ ว้ายอย่าลืม อย่าลืมไว้จ้ะ อันที่ขาวๆนี่มันยังดีพี่น้อง มาเลยนี่ เออ เอา ไปไหน แม่ครับสิง บรรยากาศหมู่บ้านโบราณครับเฮ้ย คุณคือภูเขาไฟฟูจิ นะครับ หนาวหนาวหนาว เย็นจ่อยจ่อยพี่น้องครับ อากาศอยู่นี่ประมาณ สามสี่องศา สิ้นแห่งเมืองญี่ปุ่น รีวิวยังไง ซ่องนี่อยู่สี่ตอนตอนทำไง ซีนอบแห้ง เข้มเข้ม พี่น้อง อากาศหนาวหนาวแปด ห้องหอดแปดหาหกองศา เมื่อพอวันนี้เราปิ่งปลาพอดี อ๋อย่างปลาก็ย่างกุ้ง นี่ร้านขายของฝาก นะครับมีหลายแนวเลย ปิ้งปลาปิ้งกุ้งผลหมากหลากใหม่ เอา ให้ สององศาพี่น้อง นี่ ถ้ามากินอาหาร สุ่มบนขายอยู่นี่ ตอนนี้เรียกอะไร
เป็นเป็นเลนวายไก่ทอด
ไก่ทอด ส่วนอันนี้ โอ้ ย่างกุ้ง ปิ้งปลา ทอดมัน ผมจะลองปิ้งปลาเนี่ย เอา ร้อนๆ เอ๊ะเหมือนเนื้อปลาทูไหม มันน่าจะเป็นปลาน้ำจืดนี่แหละปลาในทะเลสาบเพราะว่ามัน นะ
อร่อย
เนาะกลิ่นมันไม่เหมือนปลาทะเลอ่ะ เดาไปได้นี่ ก่อนเนี่ยก่อนสู เอา อ่ะให้แม่กินก่อน ผัวคุณยังกินน้ำกลน ตอนนี้ก่อน อืม อันนี้อร่อยอร่อยไหม
อืม อืม
อ๋อเรื่อง บอกจากนี้สิไปทะเลสาบก่อน นี่ภูเขาไฟฟูจิอีกฝั่งหนึ่งครับอยู่ฝั่ง ทะเลสาบโซจิ นั่นน่ะภูเขาไฟน่ะพี่น้องเห็นบ่นั่น อ่านี่ขี่รถลงมาหมองทะเลสาบมันเอารถลงมาได้ เออการขี่รถมานี่ก็ได้บรรยากาศดีสิแวะไสก็แวะได้ครับแล้วก็ขับบ่ยากครับในญี่ปุ่นนี่ พวงมาลัยขวาคือบ้านเฮา นะ บรรยากาศดี ตอนนี้สี่องศาครับ นี่คือทะเลสาบโซจิหนึ่งในหาทะเลสาบที่ อ่าอยู่รอบๆภูเขาไฟนะครับบรรยากาศดีหิมะตก หิมะครับนี่ นี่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  นี่ นี่ <laughs> โอ้ยตกกับตกหน่อยปวดเนาะ หิมะตกครับกำลัง ถ้าเป็นภาษาฝนก็หิมะลิน ท่านตก ลินลินพ่อลินลิน เห็นว่าเป็นปุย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 อยู่นี่ โอ้บรรยากาศดี ขณะนี้เวลา สิบสี่นาฬิกาของญี่ปุ่น นะครับ อากาศอยู่ที่ สามองศา นะครับสามองศาตั้งแต่เช้าแล้ว คันฝนเอ้ยคัน คันลมมามากับพ่ออยู่ได้อยู่ สองสามองศาสี่ห้าองศานี่แต่ว่าคันลมมา อ่าหนาวดีไปแท้พี่น้องนี่ผมเนี่ย เรากำลังจะไปที่เมืองโยโกฮาม่า อันเห็นความสนุกดีนี่นั่นนี่ได้หิมะมาขึ้น มาจอดพักรถครับ ข้างนอกหิมะกำลังตก จะอี หิมะกำลังตกก็เลยมาจอดกินข้าวจังหน่อย ไปกินยังต้องกดออกจากตู้นี่แล้วมันก็สิเด้งไปพุ่น นะ อ่าจะเด้งไปพุ่นเข้าก็จัง เอาของออกมากินมาแล้ว อาหารเที่ยงวันนี้ ต้องยังไง ก๋วยเตี๋ยว หมู ข้าวเพราะวันนี้แหละครับญี่ปุ่นกับที่ประมาณนี้ เฮ้ยพี่น้องครับ ผมกับแม่เขาบอกสิงครับ ตอนนี้อยู่โยโกฮาม่า เอ้ ข้างหลังผมเป็นเรือ นิปปอนมารู นะครับ เรือนิปปอนมารูเป็นเรือรบโบราณนี่เขาจะย่างนี่ละ เรือสมัยตะโดนเหรอนั่นเห็นว่า อ่ะเห็นหน้าอยู่ท่านะหนาวไหม หนาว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 มาฮอดโยโกฮาม่าแล้วครับ มาจากฟูจิ อะไรนะฟูจินะ คาวาฟูจิโกะนะครับเมื่อนี้สินอนอยู่โยโกฮาม่าปะ ไปตะลุยโยโกฮาม่ากันหมดนี่